พี่ยาเปิดไฟดู อ่าไฟท้ายออกครบเนาะ โอเคลองเบิ้ลดูเบิ้ลรถดูพี่ยาเป็นยังไงมีควันไหม ไปเรื่อยๆไปเรื่อย โอ้โห เป็นยังไงควันมีควันมีไอไหมพี่
ไอ้ไม่มีแล้วก็
อืม
แก้ไขหลายอย่างแล้ว
อืม ให้ดู
ไอ้
อัตราการเร่งเครื่องหน่อยพี่ขึ้นเบิ้ลยาวๆหน่อย โอ้โห
ไม่มี
อ๋อไม่ไอไม่ควันครับผม ไม่ไอสวนด้วย ครับน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนมา
อ๋อขอดูน้ำหน่อยน้ำมีดันไหม
มี
โอเคน้ำน้ำวนดีครับผม โอ้โหเสียงเครื่อง เสียงโอ้เสียงเครื่องแน่นๆเลย สภาพกระบะก็ประมาณนี้เนาะ
กระบะก็ใช่แต่แต่แต่ใช้ล็อกใช้ล็อกข้างในเอา
ล้อล็อกข้างในสภาพล็อกข้างในครับนี่ครับ
ใช้ล็อกข้างในข้างนอก
แต่ว่ามันก็แข็งดีนะ
แข็งแข็งกระบะล็อก
ครับกระบะแข็งมากครับอันนี้ นี่ครับ พื้นพื้นก็ไม่มีผุ
ใช่
ตามปกตินี่ตามตามซอกตามอะไรนี่
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วถ้ารถรุ่นใหม่ไม่เหลือแล้วถ้ารุ่นนี้
ไปหมดแล้วเนาะพี่เนาะ
ไปหมดแล้ว
เออแต่
ปลวกกินแล้วหมดแล้ว
แต่ว่าก็มีมีมีผุนิดหน่อยนะ
มันมีอยู่มันมีนิดมันมีนิดหน่อย
แต่ว่าก็แข็งนะครับพี่ยาเนาะ
ใช่
แข็งมากแล้วก็กว้าง
กว้าง
กว้างกว้างแล้วก็ได้ยาวด้วย
ได้ยาวได้ยาว
คันนี้เป็นห้าขอ นะครับห้าขอช่วงยาวดูคัสซีอีกครั้งครับผม อ่า
กันจริงไม่มีผมไม่มีดาบ
คัสซีไม่มีผุนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสภาพสภาพพวกคัสซี นะครับคัสซีแหนบ
ครับ
นะครับ ตัวนี้แหนบเสริมมานะครับ ยางถ้าเอาไปใช้งานหนักๆนี้ก็ต้องต้องได้เปลี่ยนเนาะพี่เนาะ
เรายังยัง เออผมว่า พอได้ใช้อยู่นะ
อ่าพอได้ใช้อยู่ใช่ไหม
ก็ผมก็ก็โอเคอยู่
อืมพอได้ใช้อยู่ใช่ไหม
พอได้ใช้ล้อหลังมันมันสองสองห้า
สองสองห้า
สิบสี่
ขอบสิบสี่
ใช่
อ๋อแต่ว่าข้างหน้าเป็น
แต่ข้างหน้ามันหนึ่งเก้าห้า
เป็นหนึ่งเก้าห้า
ด้านหลังมันเป็นยางบรรทุก
อ่าแต่ว่าสภาพภายนอกอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะพี่ยาเนาะ
ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวยถูถู
ไม่ค่อยสวยแต่ว่าก็ แต่ว่าก็ไม่มีผุนะครับภายภายในไม่มีผุด้านขอบนี้ก็ไม่มีผุ
มันไม่มีผุครับ ใช่
นะครับเบาะก็ไม่มีขาดนะครับตัว ตัวปิดเกะอาจจะมีมีหลุดไปแล้วนะครับแต่ว่า
อืม ตามสภาพ
อ่า body ภายในก็ประมาณนี้ครับก็ขอคนที่รับสภาพได้เนาะพี่ยาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตัวด้านหลังไม่มีผุนะครับ
ไม่มีครับไม่มี
ให้ดูอีกรอบนึงครับนี่ครับ ไอตัว เบาะด้านหลังก็ไม่มีขาดนะสปริงก็ยังอยู่ครบ นี่ครับผม อ่าพวกแต่พวกอะไรก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ อืม
เปิดต้องเปิดสวิตช์
อันนี้ต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์นะ
อ่าให้พี่ยาลองเปิดสวิตช์กัน อ่าเปิดสวิตช์แจ แต่ก็ดังนะครับที่จุดบุหรี่อะไรก็อยู่ครับ
ครับ
ก็ยังอยู่ครบอยู่นะที่จุดบุหรี่ก็ยังมีนะครับ อืมครับผม เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ นะครับ
ไม่มีหลุด
เนี่ยครับ ไม่มีหลุดเกียร์ไม่มีหลุดครับรับประกันเลยที่ล็อกก็ยังล็อกได้นะครับหมุนก็
ไม่มีหลุด
กระจกก็ยังหมุนขึ้นลงได้ครับนี่ครับ โอเครถเข้าไร่เข้าสวนครับในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทไม่น่าเชื่อเนาะพี่ยาเนาะว่ามันจะวิ่งได้ โอเค อันนี้ก็มาทดสอบให้ลูกค้าดู ว่า มันก็ยังวิ่งได้อยู่
เหมาะอยู่นะตอนนี้ถ้ามันมันมันเอาเอาเอาไป
เออ
เข้าสวนแก่อ้อย
แกอ้อยได้ไหม
แก่อ้อยแก่มัน ใช่
ตันกว่าๆได้ไหม
ตันกว่าๆหรือสองตันเนี่ยคือน่าจะสบายสบาย
สงสารมันว่ะพี่ยา <laughs> สงสารมันมัน
<laughs> มันรุ่นคุณปู่เนาะ
เออมันเก่าแล้วเนาะ
เออ
ถ้ารุ่นนี้ก็เอาไปสะสมหรือเอาไปขี่เล่นๆตามบ้านนี่ผมก็ว่ามันโอเคนะ
อ่า เอาได้แล้วแต่นะคือแล้วแล้วแต่ลูกค้า
แต่ เออแต่ถ้าจะเอามันไปบรรทุกนี่สงสารมันไหมแต่ว่าผมว่าขี่ตามไร่ตามนาเนี่ยผมว่าโอเคนะพี่ยา
เออ <laughs> เออใช่
ผมว่าเครื่องมันดีแล้วไม่ไอไม่ควันด้วย
ไม่ไอไม่ควัน
เออแล้วก็น้ำน้ำนิ่ง
ก็ระบบไฟ บัตรน้ำฝนเราไล่เราไล่เช็คไว้หมดแล้ว
อ๋อปัดน้ำฝนก็ใช้ได้ใช่ไหม
บัตรน้ำฝนก็ใช้ได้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 
ไม่น่าเชื่อนะพี่ยามันจะปัดน้ำฝนมันจะได้อยู่คือรุ่นนี้ โอ้โห ปัดน้ำฝนก็ยังใช้ได้
โอเคไหมครับ
โอเค โอ้อะไรจะขนาดนั้นปัดน้ำฝน
ไล่ให้หมดเพราะคิดคิดถึงว่าว่าเออเวลา
โอ้
ตอน
ฝนตกเนาะ
ตอนหน้าฝนฝนตกถ้าไม่มีที่ปัดน้ำฝนลูกค้าจะไปไงคิดว่าถ้าเป็นตัวเราอ่ะ
เออ เออ อ๋อ
จะเดมือมาเช็ดเนี่ย
เออก็ต้องก็ต้อง
เออ
ต้องใส่ใจลูกค้าด้วยเนาะ
ต้องใส่ใจต้องใส่ใจเรื่องนี้ต้องใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆคือเราต้องใส่ใจ
เออ ครับผมแต่ว่าสภาพเครื่องนี้ผมว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอาไปเข้าไร่เข้าสวนเนาะพี่เนาะถ้ารับสภาพเขาได้ผมว่าไม่ขี้เหร่ครับในราคา
ใช่ใช่
สี่หมื่นห้าพัน นี้ก็ถือว่า อันนี้ช่างเราเช็คเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เช็คเช็คเรียบร้อยแล้วคือพร้อม พร้อมใช้งานอ่าเหลือเหลือเหลืออย่างเดียวคือยอมรับเลยว่าเหลืออย่างเดียวเพราะลองลองเมื่อกี้นะคือ ยางน่าจะเป็นยางล้อหน้าอ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะ
อืม
เช็คให้
อืม
โอเคจบแค่นั้น
โอ้ทุก
เหลือแต่ยาง
อ๋อยางนี้ถ้าถ้าคนเอาไป
ยางเพราะมันสั่นสั่นเพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับยางเพราะอื่นตัวอื่นมันไม่มีแล้วไล่หมดแล้ว
เออ ครับ ถ้า ถ้าอ่าพี่น้องเราเอาไปใช้นี่ก็ถ้าเปลี่ยนยางสี่เส้นนี้ก็สมบูรณ์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ยาเพราะว่าพวกของเหลวต่างๆน้ำมันเครื่องเบรกคลัตช์น้ำมันเกียร์อะไรเราเช็ค
เราเราทำให้เรียบร้อยแล้ว ใช่
ทั้งหมดแล้วก็คือเปลี่ยนถ่ายทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋ออันนี้ปัดน้ำฝนอะไรใช้ได้แต่
เรียบร้อย ใช้ได้เราไล่ให้หมดแล้วไล่ระบบไฟระบบไฟ
อืมครับ ระบบไฟไฟหน้าไฟเบรกนะครับไฟหลัง
เอาออกหมดแล้ว
ไฟหลังนี่ไฟท้ายเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นชุดเนาะ
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งโคมเลย
อ๋อ ครับ
เปลี่ยนทั้งโคมทั้งสองข้างเลยเปลี่ยนใหม่เลย
ครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างยากระบะซิ่งนะครับ ที่ที่มาแนะนำอ่าตัวกระบะ เค บี ตัวเครื่อง แปดสิบเจ็ด แรงม้า เป็น อีซูซุฝาทองนะพี่เนาะ
ครับ
ก่อนที่จะขึ้นเป็น ที เอฟ อาร์ เครื่องตัวนี้อึดถึกทนนะครับสำหรับพี่น้องที่ที่อยากจะเอาไปเข้าไร่เข้าสวน แล้วก็รับสภาพ เครื่องยนต์ตัวนี้ได้ แล้วก็รับสภาพตัวของตัวรถคันนี้ได้นะครับ ก็ก็แนะนำเลยนะครับ
เอาคนที่ว่ารับสภาพได้
ราคา เอาเอาคนที่รับสภาพได้ภายนอกอาจจะไม่ค่อยสวย
<laughs> ใช่
แต่ว่าการันตีเรื่องเครื่องช่วงล่างคันนี้โอเคครับผม
อืม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยามากๆนะครับ
ครับ
กับช่องความสุขเล็กๆ สุทินบ้านนาครับ ต้องขอขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามช่องเราคอมเมนต์ต่างๆนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณ
ครับผม
ลูกลูกค้าที่มาจากไออะไร
อ่าชุมแพ
ชุมแพจะไปมารับขับไปกลับกลับบ้านไปคันหนึ่ง
โอ้ โอ้ไปคันหนึ่งเป็นอะไรเป็นยี่ห้ออะไร
คันหนึ่งไอ มิตซูบิชิสตราด้าอ่าครับ
สตาร์ด้าอ๋อ คันนั้น
ขอขอขอบคุณ
อ๋อครับผม
ส่งท้ายไปด้วย
ขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ที่ดูในในช่องเราแล้วก็มารับรถด้วยตนเองจะเอาไปเข้าสวนเข้าไร่
อ่า ใช่เอาเอา
อันนั้นเอาไปขนอ้อยเนาะ
เอาไปขนอ้อยอ่ะขนอ้อย
เอาไปขนอ้อย อันนั้นก็เครื่องดีมาก
ลอง เครื่องดีลองขับชอบเลยไง
อ๋อ ราคาเท่าไหร่
ราคาสี่หมื่นเจ็ด
อ๋อสี่หมื่นเจ็ด
ครับ
ก็คือราคาเต็มนี้คือราคาสี่หมื่นเก้า
ครับ
แล้วก็เราให้ค่าน้ำมันทาง เอฟ ซี เราด้วย หรือ
อืม
อ่าคนที่มาขับแล้วก็ให้ค่าน้ำมันไป
ครับ
กับลูกค้าเราไป ก็ในราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน
ครับ
โอเค อันนี้ก็กลับขับบ้านได้เลย
ขับกลับบ้านเลยครับไปแล้ว
โอ้โห อันนี้ก็เอาไปใช้หน้างานครับ
แต่ก่อนก่อนก่อนออกไปเราก็เช็คให้อีกรอบหนึ่งคือเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าเดินทางถึงบ้านปลอดภัยแค่นั้น
อ๋อครับ ครับผม โอเคอันนั้นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี จากชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ครับ ขอนแก่นครับ
ที่เอาไปใช้งานเองครับสภาพก็ประมาณก็ไล่ๆกัน
ครับ อะไรกัน
ราคา สี่หมื่น กับอีก เจ็ดพัน
ใช่
ตอนคันนั้นมันเป็นราคา สี่หมื่นเก้าพันเราก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าไป
ใช่ เติมน้ำมันให้ลูกค้าไป
ครับ ในราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน ก็สภาพก็ประมาณนี้แหละ
อืม
ครับ เครื่องก็โอเคนะครับ
เครื่องก็โอเค
ลูกค้าก็รับสภาพได้ ก็โอเคมาทดลองขับ พอใจก็ ขับกลับบ้านได้เลย
อืมแต่ถ้าถ้าลูกค้า ขับไม่ได้
ครับผม
ไม่มีคนขับ
ครับ
อ่าเราก็มีรถรับส่ง
มีรถคอยบริการส่ง
คอยบริการส่งถึงที่
ลูกค้าถึงที่
ใช่
ครับ หรือลูกค้าที่อยากจะอ่าไม่สะดวกมามารับ
อยาก ไม่สะดวกมาแต่
มารับเอง
คือเรา มีรถรับส่งเก็บปลายทางก็มีแต่ไม่มีการโอนมัดจำ
อ๋อเก็บปลายทางก็มี อ๋อครับก็คือแบบว่าวิดีโอคอล
ใช่
วิดีวิดีโอคอลทุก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 มุม
ทุกมุม
ทุกส่วน
ทุกส่วน
ของรถ
ได้ได้
ถ้าพอใจแล้วปุ๊บเราก็นำส่งลูกค้า
ใช่ขอแค่คือโอนแค่ค่าน้ำมันมาให้แค่นั้น
อ๋อค่าน้ำมัน
ใช่แต่ค่ารถก็คือเก็บเอาปลายทาง
ครับ อ๋อได้ได้เหมือนกัน
ได้
โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยากระบะซิ่งครับกับช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาสำหรับวันนี้ขอบคุณครับพี่ยาครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ